ครับผมสวัสดีครับ พ่อหมูก็สิมาสรุปอัน เฮ็ดหวยคำนวณให้เนาะมื้อนี้นะครับแล้วก็สูตรหวยวิ่งแล้วก็ก่อนสิ เฮ็ดสูตรคำนวณกับหวยวิ่งก็อยากถามผู้ชมทุกคนว่างวดที่แล้วเป็นจั่งใด FC ทุกคนครับผมที่พ่อหมูสรุปให้มี4โต พ่อหมูถือหนักอยู่ครับแต่ว่ามีเหตุผลซื้อหลายแต่ว่าก็ได้คืนมาหน่อยครับเพราะว่า ท่านผู้ชม FC สิฮู้เนาะว่า พ่อหมูซื้อ50ตัว4ตัวซื้อ50ตัว ขึ้นมาได้แค่20ตัวครับผมจ่าย 30-40% ครับผมพ่อหมูก็จักสิว่าจังไดโอ้ได้คำเดียวครับว่า เหนื่อยใจยังดอก พอดีก็มาตรงกับเลข เพิ่นดังมากนะครับจากวัดอาจารย์ดังเพิ่นดังมาชนกันพอดีก็พ่อหมูไปซื้อไว้ก่อนนั่นล่ะแต่ว่าก็คือมันเป็นเลขอันแล้วก็เลขให้ครึ่งเดียวพ่อหมูก็คือสิได้อยู่ยามที่พ่อหมูมักแห้งเนาะพ่อหมูก็โดนๆเฮ็ดถึกเนาะก็หัวเฮ็ดถึกมากงวดนี้ให้วิ่ง3แล้วก็ ฟันธง8 8 3 9 3 5 3งวดนี้เนาะพ่อหมูมักแห้งวิ่ง3เนาะก็มาตรงกับเลขอันเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่างวดนี้ พ่อหมูก็สิปล่อยไปอีกคือเก่าปล่อยไปแต่เนิ่นๆมันสิตรงกับเพิ่นอีกบ่หั่นตรงก็ถือว่าเฮาโชคดีบุญบารมีเฮานี่โอ้ได้ใกล้เคียงเพิ่นแน่เพิ่นไปอาศัยเพิ่นแหน่จังซี่นะเนาะครับเนาะของวัดที่เพิ่นเฮ็ดออกมาถือพ่อหมูก็ภูมิใจว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาโอ้ดีใจหลายเห็นเนาะตรงกับเลขพ่อหมูเนาะพ่อหมูก็สิมีเอาเลขวิ่งก่อนเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากฟังเลขวิ่งเนาะFC ทุกคน ผู้ถือผู้บ่ถือก็ คอมเมนต์มาบอกพ่อหมูแหน่งวดนี้พ่อหมูสิพ่อ ลุยต่อสู้ต่อ ไม่ท้อไม่ถอย ในเมื่อ รัฐบาลยังบ่เซาขายพ่อหมูก็สิซื้อไปเรื่อยกับลอตเตอรี่เนาะ ครับมาเบิ่งเลขวิ่งของพ่อหมูก่อนเนาะเลขวิ่งสูตรหวยคำนวณร้านส้มตำแม่หมูตกครกเนาะเอาวิ่งก่อนนะครับเนาะวิ่งสูตรของพ่อหมูเนาะ วิ่ง 4 6 8ครับผมสูตรวิ่งของพ่อหมูเนาะก็มาเบิ่งกันเนาะครับท่านผู้ชม พ่อหมูก็เฮ็ดออกมาวานเฮ็ดคักอยู่ครับผมเลขออกมื้อนี้วานออกวันจันทร์บ่ครับแม่นบ่ออกวันจันทร์นี่เนาะเลขงวดนี้เนาะ พ่อหมูเฮ็ดออกมาเนาะ สูตรวิ่งของพ่อหมูล่างบนน่าจะเป็นงวดนี้ครับ4วิ่ง4ครับพ่อหมูมัก4กับ6กับ8ครับงวดนี้3ตัวนี้จับหมุนใส่กันได้เลยครับผม จับหมุนได้เลยวิ่ง4วิ่ง6วิ่ง8เนาะครับเลขสูตรคำนวณเลขวิ่งผัด100คูณ400ของพ่อหมูตอนงวดหนึ่งเข่า3เลยครับผมเต็มเต็มครับพ่อหมูก็ได้ 30% บ่เป็นหยังครับว่าไปขึ้นลอตเตอรี่ได้ 30% ครับกระเบื้องเลขวิ่งเนาะมีตรงใจครับ FC บ่ กระเบื้องเนาะ พ่อหมูเฮ็ดออกมาให้ เห็นนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพ่อหมูสิขึ้นตอนท้ายเบิ่งอีกที่หนึ่งเลขวิ่งกับสูตรคำนวณเนาะก็มาเบิ่งสูตรคำนวณเนาะของพ่อหมูเฮ็ดออกมางวดนี้เลขนาสิออกวันจันทร์พ่อหมูก็เฮ็ดออกมาแล้วแล้วพ่อหมูสิเรียบเรียงไม่เบิ่งใกล้ๆมือพ่อหมูก็สิสรุปคือเก่าแหละครับฟันธงบ่เลขสิมาแบบใดสิให้เหลือน้อยเหลือล่างบนโต2โตไปเนาะ มาเบิ่ง เลขสูตรคำนวณของพ่อหมูเอาบนก่อนแล้วกันว่าพ่อหมูจัดแจงให้เป็นบนไปเลยเนาะครับบอกง่ายๆเอาบนไปก่อนแล้วกัน บนเนาะสูตรของพ่อหมูออกมาก็มักงวดนี้ก็มักไผมักศูนย์มักพวกนี้ก็พ่อหมูก็มักเอาพ่อหมูเฮ็ดออกมาให้เป็นชุด4คู่ก่อนใกล้มือสรุปสิเหลือ2เนาะครับผมดูสูตรงวดนี้เนาะครับสูตรคำนวณร้านส้มตำ ครับผม หมูเฮ็ดออกมาไว้แล้ว ครับ สูตรคำนวณบนเนาะครับผมพ่อหมูมักเนาะ สูตรคำนวณบนงวดนี้เนาะจะเป็น 04 06 26 76 ครับFC ทุกคนครับมีตรงใจบอถ้ามีตรงใจคอมเมนต์มาบอกพ่อหมู มักคือพ่อหมูบอเฮ็ดออกมาคำนวณตัวนี้ได้ตัวนี้บอ ตรงกันบอกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับนะที่จะแนะนำพ่อหมูมาบอกพ่อหมูแนะนำพ่อหมูได้เลยว่าตัวนี้มันดับตัวนี้มันมาตัวนี้มันบ่มาคือ FC ผู้นึงเมื่อกี้เพิ่นก็ให้มาตรงเป๊ะเลยครับผมเพิ่นเฮ็ดมา93 95 16เพิ่นเข้าเลย93เพิ่นก็ได้เนาะFC ผู้นึงพ่อหมูก็จำชื่อเพิ่นบ่ได้ก็คอมเมนต์มาบอกพ่อหมูแน่เดี๋ยวถ้าไผคอมเมนต์มา FC แต่ละคนที่ว่าแม่นๆแน่พ่อหมูสิติดตามเพิ่นครับบาดนี้สิเอาลงชื่อเพิ่นไว้ก็สิขอออกนามนะให้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกแน่พ่อหมูเพิ่นอยู่ไกลพ่อหมูสิไปตามหาเพิ่นเนาะครับเนาะคอมเมนต์มาบอกพ่อหมู04062676แล้วครับบน FC ตรงใจบ่ มาเบิ่งสูตรคำนวณล่างบัดนี้ FC ทุกคนเนาะมาเบิ่งสูตรคำนวณล่างของพ่อหมูพ่อหมูสิได้ตัวใดเนาะตรงใจครับท่านผู้ชมบ่สูตรคำนวณล่างทีนี้ครับขอเป็นล่างเนาะ ล่าง ฟันล่างฟันบนรถงวดนี้พ่อหมูสิเพาะรวยไปน้ำกันกับพ่อหมูบ่รวยงวดนี้เฮาสิไปรวยงวดใด <laughs> พ่อหมูสไตล์เก่าครับรวยซื้อ50ได้20ครับ ได้20ตัวเขาละเพิ่นให้ซ้ำนั่นให้ 30% มาเบิ่งสูตรล่างครับผมสูตรล่างของพ่อหมู ครับผม สูตรคำนวณล่างเนาะครับบัดที่นี่ ล่างของพ่อหมูเนาะ สูตรคำนวณล่างเนาะครับท่านผู้ชมสนใจบ่ พ่อหมูก็ได้4ตัวคือเก่าล่ะแต่ว่าพ่อหมูสิคัดกรองให้มือใกล้ๆมืออีกที่นึงเนาะครับเนาะสิฟันธงให้ สูตรล่างของพ่อหมูน่าจะเป็น 8 4 8 5 9 5 7 3ครับที่พ่อหมูคำนวณออกมาได้ความน่าจะเป็นเนาะครับเนาะFC ตรงใจบ่มักคือพ่อหมูบ่ ถ้ามักก็คอมเมนต์มาเด้อถ้าบ่มักก็บอกพ่อหมูแหน่ พ่อหมูจะได้พิจารณาว่าตัวใดเป็นตามาคือบ่มาถ้าสูตรคำนวณสูตรนี้พ่อหมูก็เฮ็ดว่าเฮ็ดออกมาคักกันล่ะครับผมตรงใจบ่เนาะ ครับสูตรคำนวณเนาะก็พ่อหมูเฮ็ดวิ่งให้พ่อข้างใต้นะครับเป็นสูตรวิ่งแล้วก็4 6 8เฮ็ดในใบเดียวกันครับผม จะได้เบิ่งพร้อมๆกันไปเลยเพราะว่าใกล้ๆเมื่อพ่อหมูก็เฮ็ดออกมาให้เหลือ2คู่2คู่อาจจะให้วิ่งเหลือตัวใดก็ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับผมเพราะว่าใกล้ๆเมื่ออาจจะให้วิ่งตัวเดียวเลยงวดนี้สิบ่ให้วิ่งหลายฟันธงอาจจะฟันบนจักโตล่างจักโตงวดนี้โตที่ว่าหมูมักแห้งๆFC ถ้าเบิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะช่องของแม่หมูตกครกพ่อหมูตกครกนะครับเนาะ
คือบ่บอกคุณผู้ชมในนี่ มักตัวใด
โอ้พ่อหมูที่พ่อหมูมักบ่พ่อหมูก็มักทุกตัวแล้วแต่ว่าท่านพ่อหมูให้พ่อหมูเล่นเนาะพ่อหมูสีวงเล็บให้เอาบ่ ที่พ่อหมูมักแห้ง
วงกลมให้คุณผู้ชมแหน่
ใกล้ๆเดี๋ยวก็ใกล้ๆมือเดี๋ยวสิวงเล็บให้แต่ว่าสิวงเล็บก่อนมือนี่เนาะแม่หมูเนาะเดี๋ยวพ่อหมูขออนุญาต FC วงเล็บแป๊บนึงว่าพ่อหมูสินักตัวใดที่สุดในใจพ่อหมู เดี๋ยวเด้อพ่อหมู วงเล็บเห็นจักหน่อยก่อน ตัวพ่อหมูมักแห้ง มันสิมีบ่หลายดอกครับผม
สูตรก็คือสูตรแต่บางที่ตัวใดที่เฮามันตรงใจเฮาจั่งซี้เฮาก็วงกลมให้คุณผู้ชมแหน่คุณผู้ชมมักบ่มักอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่ว่าเฮาก็วงกลมไว้แหน่
ครับผม ครับผม สูตรพ่อหมูเนาะที่พ่อหมูมักในใจแล้วมีอยู่เดี๋ยวนี้4คู่แต่ว่าใกล้มืออาจสิเหลืออันละคู่ละคู่เลยสิฟันธงให้ครับแต่ว่าที่พ่อหมูมักแห้งๆเดี๋ยวในใจกับตอนนี้ครับเนาะ เห็นบ่ ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมบ่กับเลขวิ่งพ่อหมูกะสิ วงเล็บให้ว่ามักตัวใดแห้ง
ตอนนี้ที่พ่อหมูวงกลมไว้เนาะค่ะคุณผู้ชมเด่นๆก็คือ06 26 85แล้วก็95เนาะคุณผู้ชมเนาะลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะลองเบิ่ง
ครับผม ถ้าเลขวิ่งเนาะ FC เนาะพ่อหมูกับมักแห้งเป็นตัวนี้แหละครับผมถ้าเลขวิ่ง ก็คือพ่อหมูคาดว่าน่าจะมาเลยครับผมเลขวิ่งเนาะใกล้ๆมือเดี๋ยวพ่อหมูฟันธงอีกที่นึง ให้ FC เบิ่งเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อหมูก็ จะฝากท่านผู้ชม FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์ไว้เพราะว่าเฮียพ่อหมูฝันดีมีความฝันแน่เลขฝันแน่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ช่องแม่หมูตกครกพ่อหมูตกครกเนาะครับฝากอีก2ช่องนี่แหละครับผมสำหรับคนที่ยังบ่ได้เข้ามารับชมเพิ่งเข้ามากะ ติดตามพ่อหมูแม่หมูไว้ด้วยครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้พ่อหมูกะสวัสดีครับโชคดีทุกคนครับนอนหลับฝันดีนะครับเด้อสาธุ